ทูปั้นงานให้เป็นภาพ เรามากวาดบ้านกัน เนี่ยใช้ไม้กวาดแบบเนี้ย ดูซิเป็นไงบ้าง สอดใส่ได้ลึกดีนะ โอ้โหดูสิโอ้ยฝุ่นนะเนี่ย สามารถเข้าไปในซอกซอนเล็กๆได้ เป็นไงบ้างโอ้โหฝุ่นเพียบ ฝุ่นเพียบ ฝุ่นเพียบฝุ่นเพียบ โอ้โห เนี่ย นี่ดูการเก็บงาน เก็บได้ละเอียดมาก ใช้ไม้กวาดแบบเนี้ย ว้าว สามารถเก็บฝุ่นได้ดีมากเลย ทูปั้นงานให้เป็นภาพวันนี้ กวาดบ้านเก็บฝุ่นด้วยไม้กวาดที่ไม่มีขน ที่ไม่มีขนเขาเรียกว่าดอกหญ้าโอเค เนี่ยแบบนี้นะ ยอดเยี่ยมมากเลย ทางนี้บ้าง ทางนี้นะเป็นอะไร ทางนี้นะทางนี้นะโอเค ว้าวนี่ เก็บฝุ่นมาหมดเลย เก็บฝุ่นมาหมดเลย นี่ไง ฝุ่นที่ได้เก็บมาหมดเลยเป็นไง โอ้โห ทูปั้นงานให้เป็นภาพ กวาดบ้านด้วยไม้กวาดเก็บฝุ่น โอเคสำหรับวันนี้ ฟินิชนะ เดี๋ยวขอไปกวาดบ้านต่อ